สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีเสนอราคาสวมนิ้วนะคะ สวมนิ้วอุลตร้าแมนเบเรียลแล้วก็ซูเปอร์เซนไตนะคะ ทุกชิ้นนะคะเป็นมือสอง นี่นะคะ บางตัวก็ Japan นะคะ บางตัวก็ China มียานด้วย มีแค่อย่างละ1ชิ้นนะคะ ตัวใสนะคะ ตัวใสมี 8 ชิ้นนี้ค่ะ อันนี้ก็ส่วนตัวนี้ก็คือ Made in Japan นะคะ เขาจะแบบทรงเขาแปลกๆอ่ะ อ้วนๆอ่ะ แบนๆอ่ะ สูงกว่าตัวอื่น แต่ก็น่ารักดีไม่รู้งานอะไร แต่ตี Japan สำหรับชิ้นนี้ไม่แน่ใจว่าเขามีพวงกุญแจติดมาตั้งแต่แรกหรือว่าเจ้าของเดิมเขาเอามาติดนะคะ แล้วก็5ตัวนี้นะคะ เป็นสวมนิ้วก้นตันนะคะสำหรับ5ตัวนี้ มาดู3ชิ้นนี้ค่ะ 3ชิ้นนี้ก็คือดูดน้ำเข้าจากก้นนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำอย่างนี้ อันนี้คือตัวฉีดน้ำนี่นะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ทำอะไร แต่ว่าเขามีแบบเชือกมาแบบนี้ อาจจะแบบห้อยน่ารักน่ารัก ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นซอฟค่ะ ซอฟขนาดเล็ก มีมาตัวเดียว นี่นะคะ บางตัวก็มีตำหนิมาก ตำหนิน้อยก็คือเป็นมือสอง แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ บ๊ายบายค่ะ